ครับ สวัสดีครับหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า Air Gen3 เนี่ย หากฝนตกเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูผ่านแอปพลิเคชันนะครับของ KUKUAIR นะครับ ว่าต่อให้ฝนตกเนี่ยยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ครับเรามาดูกันที่แอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของตัวแอร์ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยทำงานคู่กันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากฝนตกเนี่ยมันก็เนาะแสงอาจจะไม่เพียงพอก็เลยใช้คู่กันนะครับ ก็ยังเห็นว่ามันทำงานอย่างเสถียรนะครับ และแน่นอนว่าKUKUAIR DC Solar Air เนี่ยต่อให้แสงน้อยเนี่ยก็ยังสามารถรับพลังงานได้นะครับ ได้ต่ำสุดเนี่ยถึง 80 โวลต์เลยนะครับ แล้วก็หากเราอยากใช้ไฟโซลาร์เซลล์ 100%เนี่ยก็เพียงง่ายๆเลย เพียงปิดเบรกเกอร์นะครับของไฟบ้านอันนี้ผมปิดให้ดูแล้ว แล้วก็จะมาดูแอปพลิเคชันกันนะครับว่าไฟบ้านเนี่ยมันจะตัดยังไงนะครับอาจจะเห็นได้ว่าไฟบ้านเนี่ยจะเริ่มเป็นศูนย์เห็นไหมครับเป็นศูนย์แล้ว แต่ไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะครับ หากใครนะครับอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับที่งานเอเชียนะครับ Sustainable นะครับ Energy Week 2025 นะครับจัดตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคมนะครับ และที่สำคัญนะครับทาง PEA ECD นะครับไปจัดงานที่นู่นด้วยนะครับจะอยู่ที่ฮอ1ถึง4นะครับบูธ L23 นะครับที่ศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็สามารถไปปรึกษานะครับทาง PEA ECD ได้ครับ แน่นอนว่าเขาให้คำตอบดีมากครับ